ยืนยันได้ว่าประชาธิปัตย์เนี่ยจะเป็นที่ที่ให้โอกาสกับคนทุกกลุ่มเราเวลาเราคิดสร้างเราสร้างคนเป็นรุ่นๆนะครับประชาธิปัตย์เนี่ยเจ็ดแปดสิบปีเราเจ็ดเรามีหัวหน้าพรรคมาเจ็ดแปดคนแล้วเนี่ยเรามีนายกรัฐมนตรีมาสี่ห้าคนแล้วเพราะฉะนั้นถ้าคิดว่าที่นี่จะเป็นสถาบันทางการเมืองที่ทำให้คนหนุ่มคนสาว มาสร้างอนาคตที่นี่ได้ครับประชาธิปัตย์ให้โอกาสกับคนทุกคนที่นี่ไม่มีใครเป็นเจ้าของพรรคครับความแตกต่างของช่วงวัยความแตกต่างของคนในสังคมเนี่ยถ้าเราไม่ทำให้คนในสังคมอยู่กันได้ทุกกลุ่มและบ้านเมืองยากที่จะหาความสงบสุขได้
คุณนิพนธ์ค่ะ
ครับ ในในบริบทของสังคมเนี่ยผมคิดว่าการทำให้คนทุกกลุ่มอยู่ร่วมกันอย่างสันติอยู่ร่วมกันอย่าง มีความสุขได้นั่นคือเป็นเป็นบริบทที่สังคมต้องการแต่ว่าในมุมมองของความเป็นพรรคการเมืองที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาย่างเข้าปีที่แปดสิบอย่างประชาธิปัตย์เราเคยผ่านยุคยุคหนึ่งเราคงจำได้ปีหนึ่งแปดหนึ่งเก้ายุคนั้นเป็นยุคเปลี่ยนแปลงทางสังคมไทยพอสมควรเหมือนกัน เราผ่านเหตุการณ์หกตุลา คน คนในประชาธิปัตย์ถูกกล่าวหาเป็นคอมมิวนิสต์ในยุคนั้น นะครับคุณชวนหลีกภัยต้องหนีเข้าป่าที่ไปเขียนหนังสือลมลมเย็นชายป่าเนี่ยอะไรนะเย็นลมป่านะครับแล้วก็ท่านสุรินทร์มาศสดิตเนี่ยพ่อคุณหญิงสุภัตราเนี่ยถูกกล่าวหาเป็นคอมมิวนิสต์อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นประชาธิปัตย์ซึมซับสิ่งเหล่านี้ว่า ความแตกต่างของช่วงวัยความแตกต่างของคนในสังคมเนี่ยถ้าเราไม่ทำให้คนในสังคมอยู่กันได้ทุกกลุ่มและบ้านเมืองยากที่จะหาความสงบสุขได้เพราะฉะนั้นการที่จะให้ทำให้ ให้บ้านเมืองอยู่กันได้ด้วยคนทุกกลุ่มแต่ว่าเราต้องยอมรับว่าพลังที่จะมาขับเคลื่อนสังคมในวันข้างหน้าคือพลังของคนหนุ่มคนสาวเราจะให้โอกาสคนหนุ่มคนสาวอย่างไรอันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องมีคำตอบที่ชัดเจนผมคิดว่ากระบวนการสร้างคนหลอมเบ้าหลอมคนเนี่ยจากประเทศไทยในอดีตเราเราบอกว่ายากที่จะมีสถานศึกษาให้คนได้อย่างพอเพียงทำอย่างไรให้คนในประเทศเข้าถึงการศึกษาได้เราจัดจนกระทั่งวันนี้ไม่มีที่ไหนครับเกือบจะทุกจังหวัดมีมหาวิทยาลัยหมดแล้วประเทศไทยวันนี้เหลืออย่างเดียวทำอย่างไรให้การศึกษามันมีคุณภาพ เอ่อเราก็พยายามจัดมาใช้เวลายาวนานเรื่องจัดการศึกษาให้คนหนุ่มคนสาวได้มีการศึกษาที่มีคุณภาพแต่วันนี้เราต้องก้าวไปอีกก้าวหนึ่งนั่นก็คือจัดการดูแลคนหนุ่มคนสาวเหล่านี้ให้สอดคล้องกับความต้องการของมาตุภูมิ ผมเรียกอย่างนี้เพราะว่าเราต้องการให้ตลาดแรงงานที่เขารองรับคนหนุ่มคนสาวคนที่จะก้าวออกมาจากรั้วมหาลัยแล้วก็มาช่วยกันสร้างบ้านสร้างเมืองเนี่ยให้สอดคล้องกับความเป็นจริงการผลิตคนให้สอดคล้องกับความเป็นจริงของของชุมชนนั้นท้องถิ่นนั้นเช่นถ้าเราบอกว่าเราจะพัฒนา อี อี ซี อย่างเนี้ยเราจะทำอย่างไรผลิตแรงงานให้สอดคล้องกับความต้องการของ อี อี ซี เอ่อภาคเหนือทำอย่างไรจะผลิต แรงงานหรือผลิตคนที่มีความรู้ด้านการที่จะค้าขายลุ่มแม่น้ำโขงติดต่อกับจีนติดต่อกับพม่ากับลาวให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นภาคใต้มาเลเซียเราค้าขายกับมาเลเซียกับเพื่อนบ้านสิงคโปร์อะไรเราจะทำอย่างไรผลิตคนให้สอดคล้องกับความต้องการ ของแต่ละภูมิภาคไอ้นี้แหละครับเป็นเรื่องที่เราเราจัดการเรื่องนี้นั่นก็คือการปรับ ยุทธศาสตร์เรื่องการ การศึกษาของชาตินะครับให้สอดคล้องกับความเป็นจริงความต้องการอย่างแท้จริงของชุมชนแต่ละชุมชนหรือว่าแต่ละภูมิภาคนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เราเราคิดว่าส่วนหนึ่งต้องทำรองรับเยาวชนแต่ว่าในในมุมมองของประชาธิปัตย์เนี่ยวันนี้การให้โอกาสกับคนหนุ่มคนสาว ผมคิดว่าบ้านเมืองเราเปลี่ยนจากเมื่อก่อนเราผลิตคนเพื่อป้อนเข้าสู่ระบบราชการ ความหวังของคนบ้านเราพ่อแม่ถ้าลูกเรียนสักคนอยากจะให้เป็นเจ้าคนนายคนเมื่อก่อนรับราชการเนี่ยเขาบอกได้เป็นเจ้าคนนายคนแต่วันนี้เด็กรุ่นใหม่เราต้องบอกว่า ทำอย่างไรจะให้เรียนจบแล้วมาเป็นเจ้าของกิจการให้ได้ทำอย่างไรให้คนเหล่านี้ ปั้น Gen Z ที่เราว่ากันหรือ Gen Z เนี่ยแหละให้เป็น ซี อี โอ ในวันข้างหน้าให้ได้อันนี้คือสิ่งที่พวกเราต้องทำถ้าเราคิดว่าการแก้ปัญหาลดความเหลื่อมล้ำในประเทศไทยในเรื่องโครงสร้างของรายได้เราต้องทำเราต้องปั้น Gen Z เนี่ยให้เป็น ซี อี โอ สร้างคนกลุ่มนี้ให้มากขึ้นสร้างคนชั้นกลางให้มากขึ้นโดยผ่านกระบวนการส่งเสริมให้เขาเป็นเจ้าของกิจการส่งเสริมให้ลูกเกษตรกรขายสินค้าได้โดยตรง ไม่ต้องไปเปิดร้านใหญ่ๆขายค้าขายออนไลน์เลยเพราะฉะนั้นไอ้นี่คือสิ่งที่วันข้างหน้าเราต้องส่งเสริมเหล่านี้แล้วเรายืนยันได้ว่าประชาธิปัตย์เนี่ยจะเป็นที่ที่ให้โอกาสกับคนทุกกลุ่มเราเวลาเราคิดสร้างเราสร้างคนเป็นรุ่นๆนะครับประชาธิปัตย์เนี่ยเจ็ดแปดสิบปีเราเจ็ดเรามีหัวหน้าพรรคมาเจ็ดแปดคนแล้วเนี่ยเรามีนายกรัฐมนตรีมาสี่ห้าคนแล้วเพราะฉะนั้นถ้าคิดว่าที่นี่จะเป็นสถาบันทางการเมืองที่ทำให้คนหนุ่มคนสาว มาสร้างอนาคตที่นี่ได้ครับประชาธิปัตย์ให้โอกาสกับคนทุกคนที่นี่ไม่มีใครเป็นเจ้าของพรรคครับ